สวัสดีครับอาจารย์บรรจงเจริญสุขที่เคารพและเพื่อนบริหารการศึกษาที่รักทุกคนนะครับผมปิยวัฒน์อักษรสมนะครับวันนี้กับความรู้สึกต่ออาจารย์บรรจงเจริญสุขนะครับ ต้องขอบคุณในเรื่องของทฤษฎีการบริหารการศึกษาไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ท้อเป็นถ่านผ่านเป็นเพชรพวกผมจะนำทุกๆทฤษฎีไปประยุกต์ใช้ในการบริหารสถานศึกษาในอนาคต ที่พวกเราจะเป็นผู้บริหารการศึกษานะครับขอบคุณทุกๆทฤษฎีจากใจครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์บรรจง ขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ความรู้ต่างๆมากมาย โดยเฉพาะข้อคิดที่ว่านกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน เครื่องบินสู่ที่สูงไม่ได้ ขอขอบคุณอาจารย์มาณโอกาสนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมนิพนธ์ยอดศรีครับ จากที่ได้เรียนมาหนึ่งบล็อกสำหรับอาจารย์บรรจงก็ประทับใจครับเกี่ยวกับ แนวทางในการบริหาร ที่แหวกแนวนะครับให้ยึดเกี่ยวกับนำศิลป์มาใช้มากกว่าศาสตร์นะครับโดยรวมก็ประทับใจมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะอาจารย์นะคะ รู้สึกยินดีนะคะ รู้สึกประทับใจนะคะ ที่ได้เรียนกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็ให้ความรู้ให้ ทัศนคติต่างๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็ให้กลยุทธ์ต่างๆในการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้เป็นผู้นำที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ นางสาวจุฑามาศโสมกลิ้งค่ะ เห็นหน้าอาจารย์ปุ๊บครุบนึกได้ค่ะว่าหน้าเหมือนคนที่บ้านเลยนะคะ สิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้จากอาจารย์ในการเรียนในครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือวิชาชีวิตค่ะ หลักสูตรที่ไม่มีในตำราและหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปพิชยาเรืองศรีค่ะ ความรู้สึกประทับใจที่ได้เรียนกับอาจารย์บรรจงนะคะ ท่านเป็นคนที่สอนได้ทั้งศาสตร์และศิลป์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าความรู้เหล่านี้นะคะ มันสามารถนำไปใช้จริงนะคะในชีวิตจริงนะคะ และดิฉันจะนำความรู้ที่ได้จากท่านนะคะ ที่ได้เรียนจากท่านนะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปในอนาคตค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอักษรวดีมณีพรหมค่ะ จากที่ได้เรียนกับอาจารย์บรรจงเจริญสุขนะคะ ได้รู้ว่าการรู้จักใช้คนเก่งคือคนที่เก่งยิ่งกว่า
นางสาวจุฑามาศมีเจ้ยค่ะ จากการเรียนรายวิชาของอาจารย์บรรจงเจริญสุขนะคะทำให้ได้รู้ว่าการเป็นผู้บริหารที่ดีจะต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับสำหรับการศึกษาไทยในปัจจุบันที่เรียนกับอาจารย์บรรจงนะครับ ความรู้สึกที่มีต่อรายวิชานี้ก็คือรู้สึกมีความสุขครับ แล้วก็ได้เพิ่มพูนประสบการณ์ตัวเอง และหวังว่าจะได้ เป็นความรู้ในการประกอบวิชาชีพผู้อำนวยการสถานศึกษาในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสำหรับรายวิชาของอาจารย์บรรจงนะครับ การศึกษาในในปัจจุบันนะครับ ได้รับความรู้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในพัฒนาในวิชาชีพ และก็จะนำไปใช้ในการเป็นว่าที่ผอในอนาคตครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลิศราแก้วทิพย์ค่ะ จากการที่ได้เรียนวิชาของอาจารย์บรรจงนะคะ ได้รับทักษะความรู้ แนวทางการบริหารต่างๆ ของผู้บริหารที่สามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งจะนำความรู้ที่ได้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเปรมเดชแก้วนะครับ นักศึกษาสาขาบริหารการศึกษานะครับ รู้สึกดีใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เรียนกับอาจารย์บรรจงครับ จะนำความรู้ที่ได้จากที่อาจารย์ได้พร่ำสอนนะครับ ไปใช้ในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันครับ ในเรื่องของการเป็นผู้บริหารที่ดี เป็นครูที่ดีของนักเรียนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลรัตนพันธ์ค่ะ รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เรียนกับท่านอาจารย์บรรจงนะคะ เพราะท่านได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับการเป็นผู้นำเกี่ยวกับการบริหารการศึกษานะคะ ซึ่งดิฉันจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปปรับใช้ในการทำงาน แล้วก็ใช้ในอนาคตต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชุติการค่ะ
สวัสดีค่ะอาทิตยาค่ะ ก็สำหรับรายวิชานี้อาจารย์ก็ได้ให้ความรู้ตั้งแต่ต้นเทอมยันสอบเลย แล้วความรู้ที่อาจารย์ได้ให้เนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้แล้วก็ไปปฏิบัติในการเป็นผู้บริหารที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้ความรู้ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ บุญทลีสุเวชค่ะ จากที่ได้เรียนวิชาของอาจารย์บรรจงนะคะทำให้ได้รับความรู้ในการบริหารงาน สามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน และการดำรงชีวิตได้อย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่จะบอกกับอาจารย์บรรจงนะคะ ก็ครั้งแรกที่มาสัมภาษณ์เลยอาจารย์ก็บอกว่าถามเรื่องทฤษฎีนะคะ ว่ารู้จักนักทฤษฎีอะไรบ้างก็เลยบอกว่าจะมาเรียนรู้ตอนเปิดเทอมค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้พบอาจารย์เปิดเทอมก็ดีใจค่ะที่ได้เรียนกับอาจารย์ แล้วก็หวังว่าในวิชาต่อไปก็จะได้พบอาจารย์อีกขอบคุณอาจารย์สำหรับทุกเรื่องราวที่ผ่านมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณอาจารย์บรรจงนะคะสำหรับแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการบริหารนะคะ รวมถึงการที่อาจารย์เนี่ยใช้ประสบการณ์ของอาจารย์มาสอนพวกเรานะคะสามารถให้พวกเราเนี่ยเข้าใจหลักการบริหารงานบริหารคนมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์บรรจงเจริญสุขนะคะ ที่ได้แนะนำเทคนิควิธีการในการเป็นผู้บริหารที่ดีนะคะ และสอนทฤษฎีต่างๆให้กับพวกเรานะคะ ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนลินีบัวอ่อนค่ะสำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้เรียนกับอาจารย์บรรจงนะคะ ก็รู้สึกว่าได้รับความรู้นะคะ แล้วก็เป็นความรู้ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตในอนาคตได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกของผมในการที่ได้เรียนกับท่านอาจารย์บรรจงนะครับ ก็ท่านอาจารย์เป็นผู้ที่ให้ความรู้ได้ดีมากนะครับทำให้คนที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างผมได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริหาร ยังไงก็รักและเคารพท่านอาจารย์นะครับ
สวัสดีค่ะ หลิวดีกาเหลานะคะ ขอสามคำสำหรับอาจารย์บรรจงค่ะ ดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์บรรจง
สวัสดีค่ะ
กับผมมีความรู้สึกยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เรียนกับอาจารย์นะครับได้ความรู้มากมายนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำความรู้ที่ได้ในอนาคตข้างหน้าไปเป็นผู้บริหารนะครับขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่ได้เรียนกับท่านอาจารย์บรรจงนะครับ ท่านจะคอยแนะนำเทคนิคด้านต่างๆ แล้วก็มีวิธีการในการจัดการเรียนการสอนที่คอยกระตุ้นพวกเราอยู่เสมอ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเรียนท่านอาจารย์บรรจงค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์พรหมมาศค่ะ จากที่ได้เรียนรู้กับท่านอาจารย์ก็รู้สึกประทับใจกับอาจารย์ เนื่องจากอาจารย์มีกลยุทธ์และก็วิธีการในการให้แนวคิดการบริหารงานเกี่ยวกับคนเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะสำหรับความรู้แง่คิดดีๆที่อาจารย์มอบให้นะคะในทุกๆครั้งที่เรียนแล้วก็สำหรับหนูนะคะ นิทานที่อาจารย์เล่านะคะเป็นเป็นเรื่องที่สนุกทุกเรื่องเลยค่ะ
เอ่อเรียนกับอาจารย์บรรจงนะครับ ได้รับความรู้ทั้งจากที่ท่านอาจารย์ได้สอน แล้วก็ได้ให้งานไปศึกษาค้นคว้านะครับทำให้ได้รับทราบถึงการ บริหารการศึกษาไทยในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับ
สวัสดีค่ะ นารีรัตน์ศรีชัยค่ะ กับการได้เรียนของอาจารย์บรรจงก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากค่ะ สามารถนำสิ่งต่างๆเคล็ดลับดีๆในการเป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้ผู้บริหารที่ดีไปใช้ได้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมเชื่อว่านะครับหลังจากที่พวกเราทุกคนนะครับได้เรียนวิชานี้ไปแล้วนะครับพวกเราทุกคนนะครับจะถูกหล่อหลอมให้เป็นพญาอินทรีที่สามารถมองเห็นได้ทั้งทั่วทั้งองคาพยพนะครับและสามารถนำองค์ความรู้ไปบริหารการศึกษาได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพ
ก็วันนี้นะคะจะมาพูดความรู้สึกถึงวิชาของอาจารย์บรรจงนะคะ วิชานี้ก็เป็นวิชาหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาเพราะอาจารย์สอนให้พวกเราเนี่ยรู้จักการอ่านหนังสืออ่านงานเยอะๆ แล้วก็รู้จักคิดรู้จักวิเคราะห์นะคะ สามารถที่จะนำไปใช้กับการเรียน แล้วก็ชีวิตประจำวันของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะสำหรับวิชานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ